อย่าไปอย่าไปจะสอนแม่ พี่น้อง เปิดมากะ จัดเตรียมไว้เลยพี่น้อง เอ้า อันนี้เป็นกะหล่ำปีโอ้กะหล่ำก็จะขี้ลายไว้ กะหล่ำปีผักกับบริอันชื่อผักกาดขาวใส่แต่กะหล่ำ อันนี้สิเป็นหมู เครื่ององค์ประกอบ สิลองขัวหมูใส่บักแตงพี่น้อง สิลองขัวหมูใส่บักแตงตามอันคำแนะนำอัน ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อเพิ่นว่า ผู้นี้ว่าเพิ่นซื้อหมักแตงมาก็เลยเพิ่นคิดสวดเพิ่นก็เลยแนะนำมาแล้วก็สิลองเบิ่ง ตะกี้ว่าสิเฮ็ดแบบบ่ได้ถ่ายคลิปก็เลยว่าโอ้ยมีโอกาส ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งก่อนว่าเพิ่นแนะนำมาแล้วเฮ็ดตามเพิ่นเพิ่นคือสิ ดีใจอยู่เนาะพี่น้องลองเบิ่ง ทางเฮาก็คิดว่าคือสิสิแซ่บอยู่ใส่หมักแตงนี่ คือสิมักอยู่สำหรับส่วนตัวเนาะ
อาบรถจ้านะอาบอาบรถ
แม่ลืมยังบ่ลอย
อาบแล้วยังจะอาบ เจ้าอาบได้เลยนี่นะ
ชักเครื่องเซะเซะ
เจ้าอาบแล้ว
โอ้โอ้อย่ามาอายใส่แม่เด้อ อาแม่ก็เฮ็ดกินแล้วเนาะแม่ว่ากินข้าวมีแต่เจ้านั่นแหละกินแล้วก็ กินยาพอแห้งเลย อย่าปากเด้ออย่าปากเด้อ พัดโอ้ยหมูเจ็ดหูเด้หอมเลยพี่น้อง
เหนียว
ส่วนหลายสิมีแต่สามชั้นเด้อหมูกะ คันเป็นซีนก็บ่มักปานใดพี่น้องคันเป็นแบบที่มันๆเนี่ยล่ะไคแน่ คือว่า ใส่ซอสเฮาลงน้ำก่อนเด้อให้เพื่อให้มันนัว แล้วเราก็จังใส่อีก โอ้ยเจ้าอย่าดื้อกับลาลูก ลุงสุมบ้านเจ้าบ่ บ้าวก็บ้าวแน่ ถ้าสิถ้าใส่บัดเดียวยันบ่เข้าเนื้อเข้าหนัง รอรุ่นพี่น้อง จัดตามคำแนะนำเพิ่นมาเพิ่นว่าเฮ็ดอิหยังก็แกงจืดก็ได้อู้ ตัวนั้นยังบ่เคยเด้อ คือสิ เฮ็ดบ่เป็นตัวน่ะ ตัวนี้สิพอได้อยู่มาขัวใส่ซีนหมูนี่หากคิดภาพก็คือสิก็คิดภาพออกอยู่ตัวนี้นะ ตัวน่ะคิดภาพบ่ออกเลยจะเฮ็ดแบบใด เพิ่นแนะนำมาละเอียดอยู่หัก บ่เคยเฮ็ดหั้นนะแกงจืดก็ยังบ่เคยเฮ็ด ที่มันน่ะเคยเฮ็ดแกงจืดแนวนี้นั่นก็คือสิเฮ็ดเป็นอยู่ ก็เลยเฮ็ดตัวที่เฮ็ดเป็นก่อน ก็คือสิโอเคอยู่ดอก ป้าพี่น้องตอนหมูก็ได้ใจแฮงอีหลีคันมีแต่ตอนน้ำมันบัดนี้ คือสิสุกได้ที่แล้วพี่น้อง อย่าปากน่าร้อยโอ้ ท่านได้เติมน้ำให้น้ำพักออกก่อน โอ้ลืมลืมปรุงก็เด้อบัดนี้เด้อ เอาผักลงเลย มักแตงนี่คือสิใส่ตำลังอีกเทื่อหนึ่งเนาะอย่ามันอันนะโพด โอ้ยมาเอ้ย คือสิหวาน ใส่อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เพื่อนำผักออกอีก คันสิบ่ตื่มจักดีก็บ่ได้ มีหยังเด้บ่เจาะบ่แจะอยู่เด้ ผู้ผู้ผู้ไปเอาตัวใหม่อย่ามาญาติแม่อย่ามาง่ายญาติในก้นแม่ผู้ พูนตั้งตัวผู้ก็มีห้วย หายหัวได้นี่ มักแตงกับอันนี้ตัวได้สีอันอ่อนไวกว่ากันเนาะ เออเฮาว่ามักแตงสีอ่อนไวโอ้ ผ่านนาพบบ่จักว่า โอ้ว่ามักแตงสีอ่อนไวบ่แม่นได้นี่เนาะ โอ้พี่น้อง น่าจะอร่อยอยู่นะ อันนี้คือผัดขั่วสามชั้นเด้อพี่น้องบ่แม่นขั่วซี้นหมู <laughs> เพิ่นเบิ่งคันได้ผิดเพิ่นก็สิติผู้เดียวเพิ่นอยู่อัน หน้าจอพู้นแหละ ติเอาโลดเด้อ <laughs> บ่แม่นบ่แม่น <laughs> หักบ่ทันแหละ เจ้าหามก็บ่ทันแล้วแหละ นี่เออโอ้สงสัยตอนสิหนาโพดแค่มันว่าตอน สิบางๆกว่านี้ก็สิโอเคอยู่เนาะเห็นบ่นี่บักหนาๆนั่น โอ้จะว่าสิเค็มเนาะ แตงผ้าให้จางหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะมันก็เป็นน้ำอยู่เนาะ เติมผงนัวอีกได้ เติมน้ำปลากับผงนัวพี่น้อง ผงชูรสจ้าแซ่บๆ แบ่งให้ผมหน่อยเดียว มามาพี่น้องมาโจกมาให้ปิ้งในติ๊บเขานะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
แบ่งออกใส่จานกินเท่าละหน่อย
อืม
หนูเล็กกูด
กินข้าวแลงนำกันเด้อ
เฮามี หนึ่งผักกะหล่ำจ้ำแจ่วแล้วก็ขัวหมูพี่น้อง
มามามาพ่อแบ่งอันนี้ก่อนโอ้ยเจ้าบ่ซอยหมกเพชรแดงซะแน่
กระเด้นะมันหักอัน
เออ
เออคันอยากแล้วเอาถ้วยมาคันบ่มากินน้ำปลากะ เอิ้นเลยผัดบ่มากินน้ำแบ่งให้เอา มา
อ่ะนี่เอาแบ่งรถกัน ตัวนี้สิกิน
จะได้บ่ได้หุงข้าว
ต้นยังใหญ่โพดครับ
อืมต้นใหญ่แห้งเลยหัวมันซอยยาก
เอาอันอันอันหนังมาอันน้ำมันนะ เพราะว่าบ่เอาหนังมันนะ
กว่าผัดมักแต่นางมัน
มัน มันพัดเขาปาดเขาก็ต้องมีซีนติดหนังเนาะคะแนนอัน
อืม
เอาซีนออกตะนางพัด
เอา
เอาซีนออกตะนางพัดมันสิบ่มีผู้ซื้อหนังนะ
กะแนวมันเนาะ
อืมมันต้องอัน ซีนแบบนี้หนังแบบนี้ด้วยอารมณ์ตัวนี้นะ
ปิ้ง เอาลงบ่
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง อ้อมมัน คั่วชิ้นหมู
ให้เจ้าของส่งเขาเอาเองดอก
แซ่บๆซดน้ำพร้อม
เจ๊หน่อยกะ เจ๊หน่อยกะถา
อืม
เอฟ ซี เมนมาบอกว่าให้บ่จ่อยจับกล้องเองนี่เด้อผู้ใดจังสิจับ
บ่มันปะ มื้ออื่นสิจับมื้ออื่น
อืม
หิวข้าวหิวข้าว
แซ่บอยู่เว้ย
กินข้าวบ่
เอาคือว่าป้อนข้าวยังกินยายังเออบ่กินก็บ่กินบ่กินก็บ่กิน
อืม อืม
แซ่บบ่ใส่หมักแตง
แซ่บ
ผู้ใหญ่ใจดีแนะนำได้นี่มักบ่
อืม
มักเนาะ
แซ่บแซ่บ
มักแล้วมักแล้วคักๆอันตัวแกงจืดนะคิดบ่ออก <laughs> เฮ็ดบ่เป็นตัวนั้น เพิ่นบอกก็มีแต่เออ กับตอนบอกคือเข้าใจอยู่เพราะว่าอันนี้ให้กินตลอดแม่นบ่เนาะแต่ว่า แกงจืดนะมันบ่ได้ค่อยเฮ็ดกินเลย ขอบคุณสูตรดีๆ คำแนะนำดีๆเนาะ เพิ่นแนะนำมาแต่ละอย่างนี่บ่ได้พลาดมักเบิด
รสเต็มบวงเลย
อืมแต่ว่าบ่ได้ค่อยเฮ็ดกินซื่อๆ โอ้ยจะแม่นตีงดีเนาะ ตีงเห็นแต่ขมุกขใจแท้ เอาแม่ตอนสิ้นดึงเอาแม่ขอสิเอาตอนนั่ง
เอาบ่ ติดกันเลยคำง่ายๆเลย
อืม ติดกันเขาก็บ่เอาก็เอาแต่ตอนนั่ง
อืม
โอ้ยไปแต่ไปบ่หนึ่งพัก ได้ผักรวมมิตรมาใส่คือสิคักเนาะเนาะ
นั่นจานนั้นจะหาบอกว่าเงินค่ะ
อืม เดี๋ยวกี้หาพันแพง ตาเขาขมัววะ
จังน้อยอ่ะ แมวแมว
เพราะว่ามีมักเล่นมาใส่อีกหมากหนึ่งตัดกับหวานนี่แซ่บเนาะ
มัน
อ่ะสำนี้ก็แซ่บแล้วหวานสำนี้
น้อยเอฟซีว่าแล้ว คั่วหรือแกงคือเห็นสดอยู่ตลอดแต่ว่า
ผมมันยังหมากสดน้ำ อืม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 
คั่วหรือแกงข้าวกับสดคือเก่าพี่น้อง มันมักสด ครับครับ
ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย อืม
ต้นหมูพี่น้องต้นสิ้นหมูคั่ว
งั้น คันเฮ็ดแกงจืดเป็นก็ยังอยากเฮ็ดอยู่ได้ฮะ ยอมรับว่าเฮ็ดบ่เป็น เฮานี่สิเอาแต่ตอนหนังมันดอก แมงไม้ก็มันสิตก แซ่บได้เขาใส่หมักแตง แน่ได้ก็ยังแซ่บอยู่คือว่าเนาะ มันเข้ากันดีแม่นบ่
แซ่บกินมักแตงก็แซ่บ
น้อยนักได้สิมีแนวสืบเสือตะจ้อยแบบนี้นะคะ แมว
แมว มอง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 
ก็ไม่รู้
มอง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  แม่อยากเข้าใน ไปหากินแมงไม้นะ
ที่เฮาอีพ่อเนาะมักแบบนี้เนาะ
อ้าวหมดแล้ว
อืม น้ำตัวอย่างเดียวนี่มันแซ่บ
หิวข้าวแห้งงับใส่งับใส่อิ่มแล้ว
หมักแตงสองหน่วย คำสุดท้าย
อืมใช่
สุดท้ายคลิปได้ยังเหมือนเป็นสุดท้ายกิน
อืม อิ่มได้นะ อืม อืมมองมองมอง
ใส่น้ำเพื่อจะสุด ดีใจพี่น้องเห็ดกินมื้อนี้
แล้วก็
แซ่บพร้อมผัวก็กินดีดีแบบว่า เฮาเฮ็ดหยังไปแหละ มันถือใจคนอื่นก็คือว่าดีหั้นนะพี่น้องคือกับเพิ่นแนะนำมานี่ถือใจเฮานี่เพิ่นก็คือสิดีใจคือกันเออความรู้สึกก็บ่ต่างหยังกันดอกเนาะเฮาก็ดีใจคือกัน ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่เนาะ เพิ่นแนะนำสูตรจังมาก็แม่น อยากรู้อยากเห็นลองจนเบิด <laughs> นอกจากตัวที่เฮ็ดบ่เป็น ผัวก็ย่องแต่แต่กินจนจนอิ่มว่าแซ่บแซ่บมากๆว่าซั่น สิได้อำลาพระจากเด้อเพิ่นเด้อผู้ๆเบิ่งอันหนึ่งอันนองพี่น้องอิหยังอันหนึ่งอันนอง
แค่นั้นมันยังมัดผลแล้วมัน
พอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง เพลงได้เนาะเนาะเพลงปกติเดือนแจ้งแห้งได้ มือเพลงพี่น้อง
อันนี้มันยังมืดผลอยู่
อืม พอๆกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมเข้ามาเบิ่ง มาชมกดไลค์กดแชร์ส่งครูโนบ่จ่อยพี่น้อง ดันขึ้นไปให้มันฮอดพันคนขึ้นเมื่อเด้อพี่น้องเด้อพันผู้ติดตามพันฐานเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าเด้ออยู่ดีมีแฮง ไฟเขาไฟเขามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบบ่ กำลังเสียวบ่ขำโฆษณา ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยอยู่ดีมีแฮงให้เฮงรวยกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องไผติดตาม ผู้ที่ติดตามบ่ติดตามก็อย่าเนาะพี่น้องบ่ติดตามแต่เขามาเบิ่งให้ก็ขอให้โชคดีกันเบิดสุขุสุคน ผู้ที่ติดตามก็พิเศษค่ะให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่าให้มีพี่น้องสาธุเด้อ พรใดที่ว่าออกไปก็ขอให้เป็นศักดิ์สิทธิ์ทุกๆคำอวยพรเนาะพี่น้องให้เกิดดอกออกผล ไปละเด้อ